นี่จะเป็น
วาวา Channel
ประมาณเราๆประมาณท่านผู้ชมที่ติดตามช่องวาวา Channel นะครับ วันนี้ ผม พาให้ดูว่าหลังบ้านของผมมีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้ต้องติดตามนะครับ เป็นพื้นที่แคบ แต่ปลูกได้หลายอย่างนะครับ ตามผมได้เลยครับ ไปกันเลยครับ นี่จะเป็นผักบุ้งนะครับ ปลูกในน้ำนะครับ ปลูกหลายๆอย่างไว้นะครับ เพราะบ้านผมไม่มีพื้นที่นะครับ ก็เลยเลือกเป็น นี่จะเป็นผักบุ้งนะครับ ตอนนี้อายุอยู่ประมาณราวๆประมาณไม่เกินอาทิตย์ครับผม ปลูกในน้ำนะครับ ผักบุ้งจีนนะครับ ลองปลูกดูนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโรนเหนะครับ เหฮังการีนะครับ ผสมด้วยนางฟ้าภูฐานก็มีนะครับ นี่โรนเหอีกโรนหนึ่งนะครับ อันนี้เจ้าจอนะครับ เจ้าจอนะครับ ต้นกล้วยก็มีนะครับ แต่เป็นพื้นที่แคบนะครับ มีมะละกอ มีทุกอย่างนะครับ ท ที่ผมรู้สึกว่าอยากจะปลูกนะครับ นี่จะเป็นส้มนะครับ ส้มที่เขาเอาไว้กินน้ำกันนะครับ นี่คือมะนาวนะครับ มะนาวไร้เมล็ดนะครับ นี่เป็นต้นพริก ผมปลูกด้วยครับ หลายอย่างนะครับ นี่นี่จะเป็นต้นกระเจี๊ยบนะครับ ต้นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียวนะครับ ไปดูเห็ดกันนะครับ มันจะเป็นเห็ดฮังการีนะครับ เป็นก้อนเห็ดนะครับ โรงเห็ดนี้ผมจะทำเป็นสองโรงนะครับ ก็ไปดูอีกโรงหนึ่งนะครับ เข้าไปดูนะครับ ไปดูเลยนะครับ อีกโรงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ฮังการีเหมือนกันนะครับ พรุ่งนี้ถ้าเป็นแบบนี้พรุ่งนี้ก็ได้เก็บเลยนะครับ อันนี้จะเป็นนางฟ้าภูดานนะครับ กำลังออกแล้วนะครับ เหตุก็คือในความชื้นนะครับ ปลูก ชื่อฝรั่ง